สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่เรื่องการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปพบกับการแก้สมการกำลังสองนะคะ ที่เป็นโจทย์ปัญหาซึ่งเป็นข้อความนะคะ จากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้วิธีการหาคำตอบของสมการนะคะ ไปแล้ว 2 วิธี วิธีการแรกคือวิธีการลองแทนค่าตัวแปรนะคะ แล้วก็วิธีที่ 2 คือวิธีการหาคำตอบนะคะ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ความรู้ในเรื่องการหาคำตอบของสมการนะคะ มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาที่เป็นข้อความที่สำคัญเลยก็คือว่าเราจะต้องสร้างสมการเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะคือการกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะคือการเขียนสมการกำลังสองตัวแปรเดียวตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะทำการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ โดยใช้ความรู้ที่เราได้เรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบว่าคำตอบที่เราได้เป็นจริงตามเงื่อนไขในโจทย์หรือไม่ค่ะ การตรวจสอบว่าเป็นจริงตามเงื่อนไขเนี่ยแตกต่างจากการตรวจสอบคำตอบของสมการที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ การตรวจสอบคำตอบของสมการเนี่ยคือการนำจำนวนที่เราคิดว่าเป็นคำตอบเนี่ยเข้าไปแทนเพื่อดูว่าสมการเป็นจริงหรือไม่ ถ้าเกิดเป็นจริงก็แสดงว่าจำนวนนั้นเป็นคำตอบของสมการใช่ไหมคะ แต่การแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยเนื่องจากเขามีเงื่อนไขมาให้ แสดงว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบของโจทย์ปัญหานั้นทุกคำตอบ ถ้าเราอยากรู้ว่าคำตอบไหนบ้างที่เป็นคำตอบของโจทย์ปัญหานั้น จะต้องนำคำตอบทุกคำตอบนะคะ เข้าไปแทนในเงื่อนไขคำตอบที่สอดคล้องกับเงื่อนไขเท่านั้นถึงจะถือว่าเป็นคำตอบของโจทย์ปัญหาค่ะ ค่ะและก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะพานักเรียนทุกคนมาฝึกเขียนสมการจากเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราสามารถเขียนสมการได้ถูกต้องเนี่ยขั้นตอนในการหาคำตอบนั้นไม่ยากเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์บอกว่าให้ผลคูณนะคะของจำนวนเต็มจำนวน 1 กับจำนวนเต็มที่อยู่ติดกันนะคะ เท่ากับ 156 จงหาจำนวนเต็มทั้งสองนั้น ถ้าเราพูดถึงจำนวนเต็มที่อยู่ติดกันเนี่ยมันก็อาจจะมีจำนวนเต็มที่มากกว่าเนาะหรือว่าจำนวนเต็มที่น้อยกว่าก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องกำหนดอย่างชัดเจนนะคะ เริ่มต้นค่ะเราจะกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนนะคะ โจทย์เนี่ยพูดถึงจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยครูจะให้ x นะคะแทนจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งที่เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่านะคะ เพราะว่าในเมื่อมันอยู่ติดกันมันก็สามารถมองได้2แบบเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะลองตั้งแบบนี้ก่อนนะคะ คราวนี้ค่ะจำนวนเต็มที่อยู่ติดกันอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องน้อยกว่าแล้วใช่ไหมคะคำว่าน้อยกว่าคือสมมติครูมีเลข5นะคะจำนวนที่น้อยกว่า5ก็คือ4แบบนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่าจำนวนเต็มที่อยู่ติดกันเนี่ยที่มีค่าน้อยกว่าเนี่ยก็จะแทนด้วย x ลบ1นะคะ คราวนี้มาดูเงื่อนไขค่ะ โจทย์บอกว่าผลคูณเท่ากับ 156 ผลคูณก็ง่ายๆเลยนะคะ จะได้ว่า x คูณ x ลบ1เท่ากับ 156 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือสมการที่เราตั้งขึ้นตามเงื่อนไขในโจทย์นะคะ คราวนี้ลองมาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะมองจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งนะคะ ให้เป็น x แต่รอบนี้นะคะ ครูจะมองให้ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่น้อยกว่าค่ะ ฉะนั้นเนี่ยจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งก็ต้องมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ เราจึงแทนด้วย x บวก1ค่ะ จากนั้นนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ดูเงื่อนไขโจทย์บอกว่าผลคูณนะคะเท่ากับ 156 ค่ะ ก็เลยได้สมการเป็น x คูณ x บวก1เท่ากับ 156 หลายคนสงสัยว่าวิธีแรกกับวิธีที่2เนี่ยสมการไม่เหมือนกันแล้วคำตอบจะเหมือนกันไหม ขอบอกเลยว่าคำตอบเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเรานะคะสามารถเลือกตั้งสมการแบบไหนก็ได้ที่เราถนัดนะคะ แล้วก็หาคำตอบออกมาเนี่ยจะได้คำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์บอกว่าให้ผลคูณของจำนวนคู่จำนวน1กับจำนวนคู่อีกจำนวน1ที่อยู่ถัดไปนะคะ เท่ากับ 840 จงหาจำนวนคู่2จำนวนนั้นค่ะ ถ้าเราพูดถึงจำนวนคู่ก็คือ 2 4 6 8 10 แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยจำนวนคู่ที่อยู่ถัดไปเนี่ยมันก็จะมีค่ามากขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ2 เก่งมากค่ะ คราวนี้ค่ะเราลองมาตั้งสมการกันนะคะ เริ่มต้นจากกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนค่ะ โจทย์พูดถึงจำนวนคู่จำนวนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นครูจะให้ x นะคะแทนจำนวนคู่จำนวนหนึ่งค่ะ อีกอันก็คือจำนวนคู่อีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ถัดไปนะคะ ที่อยู่ถัดไปก็คือเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่คะ2นะคะ ฉะนั้นค่ะจะได้ว่าจำนวนคู่อีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ถัดไปก็คือ x บวก2ค่ะ คราวนี้มาดูเงื่อนไขนะคะ โจทย์เขาบอกว่าผลคูณเท่ากับ 840 ค่ะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ทำให้ได้สมการเป็น x คูณ x บวก2นะคะ เท่ากับ 840 เห็นไหมคะว่าการเขียนสมการเนี่ยง่ายมาก ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างที่ 3 ค่ะ โจทย์บอกว่าให้ผลคูณของจำนวน 1 กับจำนวนที่น้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนนั้นอยู่ 1 เท่ากับ 3 จงหาจำนวนทั้งสองนั้น โอ้โห แบบนี้เห็นโจทย์แล้วก็ดูซับซ้อนน่าจะยากใช่ไหมคะ ความจริงไม่ยากเลย เดี๋ยวเราลองมาค่อยๆทำกันดูนะคะ ข้อนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ลองคิดเองดูก่อนนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมติว่าโจทย์ให้เงื่อนไขมาแบบนี้เราจะตั้งสมการอย่างไรนะคะ กด pause คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าได้คำตอบแล้วนะคะ ให้กด play เพื่อเช็คคำตอบกับครูค่ะ โอเค หลายคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าที่นักเรียนหากับที่ครูจะเฉลยนั้นตรงกันหรือไม่ค่ะ โจทย์สนใจจำนวน1นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ x นะคะ แทนจำนวนจำนวนหนึ่งค่ะ คราวนี้นะคะเราไปดูอีกจำนวนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนนั้นอยู่ 1 2 เท่าของจำนวนนั้นคือ 2x ใช่ไหมคะ น้อยกว่าอยู่ 1 น้อยกว่าต้องลดลงใช่ไหมคะ ลดลงใช้เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนะคะ ฉะนั้นก็จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนนั้นอยู่ 1 ก็คือ 2x ลบ 1 นั่นเองค่ะ เห็นไหมถ้าเราค่อยๆอ่านเงื่อนไขนะคะ และค่อยๆคิดตามจะเห็นว่าเราตั้งตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ต้องการได้ไม่ยากเลยค่ะ ต่อมาค่ะมาดูเงื่อนไขนะคะ โจทย์บอกว่าผลคูณเท่ากับ 3 ค่ะ ทีนี้ก็ได้สมการแล้วง่ายมากนะคะ เป็น x คูณอยู่กับ 2x ลบ 1 เท่ากับ 3 ค่ะ ค่ะต่อมานะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนได้ลองทำเองดูนะคะ โจทย์นะคะบอกว่าถ้าจำนวน 1 กับอีกจำนวน 1 ซึ่งน้อยกว่าจำนวนแรกอยู่ 13 คูณกันนะคะ แล้วผลคูณเท่ากับลบ 40 ค่ะ จงหาจำนวนทั้ง 2จำนวนนั้นค่ะ อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ กด pause คลิปนี้ไว้ก่อน แล้วก็ลองทำด้วยตัวเองนะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วกด play นะคะ เพื่อฟังเฉลยจากครูค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูก็มั่นใจแล้วว่านักเรียนของครูทุกคนต้องได้คำตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มาดูว่าสมการที่นักเรียนเขียนเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ โจทย์ค่ะ สนใจจำนวนจำนวนหนึ่งฉะนั้นนะคะ ครูจะให้ x ค่ะ แทนจำนวน 1 ที่เราต้องการค่ะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าจำนวนแรกอยู่ 13 คำว่าน้อยกว่าคือลดลงใช่ไหมคะ ลดลงใช้เครื่องหมายอะไรนะคะ เครื่องหมายลบถูกต้องค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ว่าจำนวน 1 ซึ่งน้อยกว่าจำนวนแรกอยู่ 13 ก็คือ x ลบ 13 นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขของโจทย์เพื่อสร้างสมการนะคะ โจทย์บอกว่าคูณกันแล้วผลคูณเท่ากับลบ 40 ง่ายมากเลยค่ะ จึงได้สมการเป็น x คูณ x ลบ 13 นะคะ เท่ากับลบ 40 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ นักเรียนคงจะเห็นแล้วว่าการเขียนสมการจากเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานั้นไม่ยากเลย ทีนี้เมื่อทุกคนเขียนสมการได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำต่อให้จบกันดูว่าใน1ข้อเนี่ยถ้าเราต้องการทำต่อจนสามารถหาคำตอบได้เนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างค่ะครูขอยกโจทย์นะคะมาจากตัวอย่างที่1นะคะที่เขาบอกว่าให้ผลคูณของจำนวนเต็มจำนวน1กับจำนวนเต็มที่อยู่ติดกันเท่ากับ 156 นะคะ จงหาจำนวนเต็มทั้งสองนั้น ข้อนี้เนี่ยครูยกตัวอย่างให้ดูว่าสามารถเขียนสมการได้ 2 แบบใช่ไหมคะ แต่ว่าในการเลือกมาหาคำตอบเนี่ยเราควรเลือกแบบใดแบบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เราไม่สับสนนะคะ ฉะนั้นค่ะข้อนี้ค่ะครูจะให้ x แทนจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งที่เป็นจำนวนที่มากกว่านะคะ ฉะนั้นเนี่ยจำนวนที่น้อยกว่าและอยู่ติดกันนะคะ ก็จะแทนด้วย x ลบ1นั่นเองค่ะ โจทย์เขาบอกว่าคูณกันได้ผลคูณเท่ากับ 156 นะคะ สามารถเขียนสมการเป็น x คูณ x ลบ1เท่ากับ 156 ค่ะ แต่จะเห็นว่าสมการนี้นะคะยังไม่ใช่สมการกำลังสองตัวแปรเดียวในรูปทั่วไปใช่ไหมคะ ครูจึงทำการจัดรูปค่ะ โดยการนำ x นะคะคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ ได้เป็น x กำลังสองลบ x เท่ากับ 156 ค่ะ แต่ว่าอยากให้อยู่ในรูปทั่วไปฝั่งขวาต้องเป็นเลข0ใช่ไหมคะ ก็บวกด้วยลบ 156 เข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ได้สมการใหม่เป็น x กำลังสองลบ x ลบ 156 เท่ากับ 0 ค่ะ ทำการแยกตัวประกอบนะคะ ก็จะได้เป็น x บวก 12 คูณ x ลบ 13 เท่ากับ 0 ค่ะ ให้ได้ว่า x เท่ากับลบ 12 นะคะ หรือ x เท่ากับ 13 ค่ะ เนื่องจาก x เป็นจำนวนเต็มนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจึงได้ว่า x เป็นจำนวนเต็มบวกก็ได้ เป็นจำนวนเต็มลบก็ได้ ฉะนั้นเนี่ย x ทั้งสองค่านี้เราถือว่าเป็นคำตอบค่ะ แต่โจทย์บอกว่าให้หาจำนวนเต็มทั้งสองนั้น จำนวนเต็มทั้งสองที่เป็นคำตอบเนี่ยไม่ใช่ลบ 12 และ 13 นะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเนี่ยกำหนดให้ x เนี่ยแทนจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งที่มากกว่า ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหาต่อ ก็คือต้องไปหาจำนวนเต็มที่อยู่ติดกันแล้วก็น้อยกว่าว่าของแต่ละคำตอบเนี่ยคือจำนวนอะไรบ้างนะคะ เราได้ x นะคะจำนวน 2 คำตอบก็คือลบ 12 นะคะและ 13 แต่อย่าลืมว่าอีกตัวแปรหนึ่งที่เรากำหนดไว้ก็คือ x ลบ1ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการหาคำตอบก็คือ x ลบ1ที่เป็นคำตอบของจำนวนจริงในแต่ละ x ที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ตอนแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ x เป็นลบ12 นะคะลบ12เนี่ยก็คือเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า ฉะนั้นจำนวนเต็มที่น้อยกว่าและอยู่ติดกันก็คือลบ13 นั่นเองค่ะ และอีกคำตอบหนึ่งนะคะ เราได้ว่า x เท่ากับ 13 ค่ะ ฉะนั้นจำนวนเต็มที่น้อยกว่าและอยู่ติดกันก็คือเท่าไหร่คะ 12 ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าคำตอบของข้อนี้จึงมีได้ 2 ชุดนะคะ ชุดแรกค่ะก็คือลบ12 และลบ13 นะคะ และอีกชุดหนึ่งก็คือ 13 และ 12 นั่นเองค่ะ เพื่อความแน่ใจนะคะ เราทำการตรวจสอบคำตอบของแต่ละชุดนะคะ ชุดแรกค่ะก็คือลบ12 เป็น x นะคะ แล้วก็ลบ13 เนี่ยเป็น x ลบ1นะคะ เมื่อคูณกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าได้ 156 จริงๆ ก็แสดงว่าถูกต้องนะคะ และอีกชุดหนึ่งค่ะ เราได้ x นะคะ เท่ากับ 13 นะคะ แล้วก็ได้ x ลบ1นะคะ เท่ากับ 12 นะคะ ฉะนั้นเนี่ยจำนวนเต็มที่มากกว่าคูณกับจำนวนเต็มที่น้อยกว่า ก็จะเป็น 13 คูณ 12 เท่ากับ 156 จริงๆ ด้วย สรุปแล้วนะคะคำตอบของข้อนี้จึงมี 2 ชุดค่ะ ฉะนั้นนะคะให้นักเรียนระวังด้วยว่า x ที่นักเรียนได้มาเนี่ยก็คือเป็นคำตอบ 1 เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการหาค่าของ x ลบ1ให้ได้ด้วยนะคะ อย่างข้อนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อเราได้ x 2 ค่าเนี่ย x ลบ1ก็จะมี 2 ค่าเช่นเดียวกัน คำตอบของโจทย์ปัญหานี้จึงมี 2 ชุดค่ะ ค่ะในคลิปนี้นะคะนักเรียนก็จะได้ฝึกนะคะสร้างสมการจากเงื่อนไขของโจทย์นะคะแล้วก็ได้ลองหาคำตอบจนจบทั้งข้อแล้วนะคะฉะนั้นครูขอฝากโจทย์1ข้อนะคะไว้เป็นการบ้านไปลองคิดดูนะคะโจทย์บอกว่าให้ผลคูณของจำนวนคี่บวกจำนวน1กับจำนวนคี่บวกอีกจำนวน1ที่อยู่ถัดไปนะคะเป็น675จงหาจำนวนคี่บวก2จำนวนนั้นนะคะย้ำเลยนะคะว่าจำนวนคี่บวกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเรามาดูเฉลยของการบ้านข้อนี้กันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ